ตอนนี้มีเหตุระทึกเหตุระทึกเกิดขึ้นแต่เขาบอกว่าคือเขาไม่ตอบ พอถามจริงๆเขาไม่ตอบแต่ทีนี้เราก็จะดูว่าเขามาเขาต้องการอะไรเป็นองค์กรอิสระนะคะ เป็นองค์กรอิสระมาจากทางขอนแก่นแต่เรายังไม่ดูเราไม่รู้ทีท่าเขาเนาะเราไม่รู้ทีท่าเขาว่าว่าเขาจะมาลักษณะอย่างไรอะนะคะแต่เขาก็ทำตามเรานะคะ แล้วก็มาจากขอนแก่นมาจากขอนแก่น เขาเป็นภาคประชาชนเป็นองค์กรตรวจสอบภาคประชาชนนะคะ นะคะ เราเราสังเกตการไปก่อนนะคะเราสังเกตการไปก่อน เดี๋ยวเราก็จะมีทีมงานของเราที่คอยสอดส่องอยู่ด้านนอก อยู่ทุกจุดค่ะตอนนี้กระจายกันทุกจุดเลย นะคะ เขาบอกว่าเป็นองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ก็เลยถามว่าใครให้มาเขาบอกว่า มาตามคำสั่ง มาจากจากคำสั่งน่าจะเป็นภาคประชาชนน่ะนะคะ มาตามคำสั่ง จะมาคุย
มาไม่ได้เหรอ ค่ะตอบอ่ะช่วยช่วยเหมือนไง เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งค่ะ ค่ะอยากมาไม่ใช่ว่ามาตรวจสอบเราก็มาดูมาชมพระบารมีท่านนั่นแหละท่านไทย
มาไกลด้วย <laughs> มาจากขอนแก่นออกจากนู่นกี่โมงคะ ออกออกจากนู่นกี่โมงคะ เช้าเลยอ๋อ ทาน ค่ะทานอาหารกลางวันก่อนมาหรือยังคะ อืม ตอนนี้เราก็เป็นหูเป็นตาให้คุณธนบดีนะคะคิดดูซิว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดท่านอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วน้องๆเขาก็ต้องกลัวกันนะเนาะ แต่ยังดีว่าตอนหลังนี่มีมีกล้องคนละสองสาม คนละสองสามกล้องนะคะ ว่า อืม คนใส่เสื้อขาวอ้วนๆนะคะ จะน่าจะเป็นเป็น ผู้นำ นะคะ เขาบอกว่าเขามาในภาคประชาชน นะคะ รอดูซิว่าเดี๋ยวจะคุยอะไรกับท่านประธาน เขาก็ทำตามเรานะคะ เราบอกว่าให้ไหว้อะไรเขาก็ไหว้ เราตอนนี้เรากำลังกระจายกำลังไปจุดต่างๆนะคะ ทั้งนอกเครื่องแบบ ทั้งทั้งเปิดเผยนะคะ เราก็มีคนของเราอยู่เหมือนกัน นะคะ คนของเราก็กระจัดกระจาย ตอนนี้พ่อพ่อแม่พี่น้องเรา ก็มากันรถตู้หนึ่งนะคะ มากัน นะคะ ตอนนี้ไม่ว่าอะไรเนาะเราก็ต้องระวัง เพราะว่าถ้าหากว่า มาดีก็ดีไป แต่ถ้าหากว่ามาแบบ คือน่าจะมาดีแต่มาคุยอ่ะคุยอาจจะเอาข้อมูล แต่เราเราตรวจในเรื่องของอาวุธเรียบร้อยแล้ว อาวุธ ยุทโธปกรณ์อะไรก็ไม่มีนะคะ ก็ตรวจแล้วแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงเนาะเดี๋ยวเราคอยดูทีท่าอีกทีหนึ่ง มาประมาณสิบเอ็ดคน นะคะ ตอนแรกใส่แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตมา ทีนี้ เราก็พอใส่แจ็คเก็ตมาเราก็ให้ถอด นะคะ ให้ถอด พี่น้องเราก็ตามสบายนะคะ <laughs> พี่น้องเราก็มากันเยอะนะคะ มากันเยอะอ่าเชิญค่ะ เชิญค่ะรับธูปได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวไหว้ตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปรวมกันตรงโน้นนะคะ พระแม่รัศมีนะคะ แล้วก็เชิญทางนู้นนะคะนะคะทานข้าวกันมาหรือยังคะเนี่ย <laughs> เดินทางไกลเลยจากขอนแก่นใช่ไหมคะอ๋อค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ นะคะ